บนโซเชียลแชร์คลิปเตือนระวังเครื่องดื่มผสมวุ้นมะพร้าวเทตากแดดไว้คืนเดียวแห้งเป็นแผ่นเหมือนกระดาษหรือพลาสติก หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล วุ้นมะพร้าวทำจากกระดาษหรือพลาสติกจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ วุ้นมะพร้าวเป็นสารที่เป็นเซลลูโลสรับประทานได้ ที่บอกว่าเป็นกระดาษหรือว่าเป็นพลาสติกเนี่ยอันนี้ไม่จริงค่ะ
แต่วุ้นมะพร้าวในขวดตามคลิปที่แชร์กันจะเป็นอย่างไร ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์จึงขอเดินทางไปดูกันชัดๆ และสอบถามกับผู้อำนวยการโรงงาน
ไม่จริงครับ ขอยืนยันเลยครับวุ้นมะพร้าวที่เราใช้ไม่ได้ทำมาจากกระดาษหรือพลาสติก
ในคลิปเขาบีบวุ้นมะพร้าวให้ดูเหลือเป็นแผ่นๆ
อันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเซลลูโลสอยู่แล้วค่ะ
มันเป็นเส้นใยมันเป็นสีขาวมันแห้งมันจะมองเหมือนเป็นกระดาษ
ที่เราเห็นก็จะเป็นตัววุ้นมะพร้าวที่อยู่ในท้องตลาด เมื่อเราบี้กดลงไปเรื่อยๆ ก็จะมีน้ำออกมา ถ้าสมมติเราออกไปตากแดดหรือออกไปเข้าตู้อบน้ำก็จะระเหยออกไปจากวุ้นมะพร้าว แล้วพอแห้งก็จะกลายเป็นแผ่นฟิล์ม
หลากหลายบริษัทที่ผลิตส่วนใหญ่ผลิตโดย process เดียวกันก็จะมีเส้นใยอย่างนี้
จริงๆ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่หรือว่าไปเอาวุ้นมะพร้าวมาจากแหล่งต่างๆ ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกัน เป็นลักษณะธรรมชาติของเซลลูโลสอยู่แล้วค่ะ
แล้วจริงๆทำไมวุ้นมะพร้าวถึงมีเยื่อแผ่นๆแบบนั้นครับ
วุ้นมะพร้าวเป็นเซลลูโลสที่เชื้อแบคทีเรียสร้างขึ้นมาจากน้ำมะพร้าวกินได้ครับ
เซลลูโลสเนี่ยค่ะจริงๆแล้วพบทั่วไปในชีวิตประจำวันเสี้ยนที่เกิดจากผักหรือว่าผลไม้ก็คือเซลลูโลสที่ค่อนข้างเป็นโมเลกุลใหญ่เซลลูโลสที่แบคทีเรียตัวนี้สร้างมันจะมีขนาดเล็กมากๆที่เราจะเรียกว่านาโนเซลลูโลสขนาด สามถึงสี่ นาโนเมตรจะสานกันเป็นร่างแหอุ้มน้ำเอาไว้ได้เยอะมากวุ้นมะพร้าวเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีใยอาหารอยู่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเคี้ยวก็จะมีน้ำ squeeze ออกมาเพราะว่าโครงสร้างเขาเป็นน้ำซะเยอะ
วุ้นมะพร้าวเป็นนาโนเซลลูโลสจากแบคทีเรีย
ส่วนอีกลักษณะหนึ่งเป็นนาโนเซลลูโลสที่สร้างได้จากพืชเราสามารถนำเปลือกผักผลไม้มาผ่านกระบวนการสกัดกระบวนการย่อยลดขนาดจนได้นาโนเซลลูโลสอย่างที่จะเห็นจากผลิตภัณฑ์ตรงนี้ตัวนี้นาโนคริสตัลลีนเซลลูโลสส่วนอีกตัวหนึ่งนาโนไฟบิเลตเซลลูโลสทั้งสองตัวนี้จะนำมาประยุกต์ใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารวัสดุก่อสร้างใช้เป็นกาวก็สามารถทำได้
และทำไมวุ้นแบบอื่นๆไม่เห็นมีเส้นใยเหมือนวุ้นมะพร้าวเลยครับ
อย่างเช่นวุ้นเป็ดทำมาจากผงอาก้าหรือเยลลี่ใช้คาราจีแนนจะไม่มีเส้นใยเวลาเราเคี้ยวจะละลายไปเลยแต่สำหรับวุ้นมะพร้าวเคี้ยวไปแล้วจะรู้สึกนุ่มหนึบมีเส้นใย
เราจะมาไล่เรียงเส้นทางของวุ้นมะพร้าวด้วยกัน
วุ้นมะพร้าวเกิดจากกระบวนการเดียวกันกับการหมักน้ำส้มสายชูหมักโดยการที่เขาเอาน้ำมะพร้าวแก่มาเติมหัวเชื้อเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการหมักที่ชื่อว่า Acetobacter xylinum
วุ้นมะพร้าวทำมาจากน้ำมะพร้าวแก่ใส่เชื้ออะซิโตแบคเตอร์ซาลินัมเราจะเทใส่ถาดบ่มไว้ประมาณ สิบสี่ วันจะสร้างเส้นใยออกมาเป็นก้อนวุ้นมะพร้าวอย่างที่เราเห็น
ได้วุ้นมะพร้าวดิบแผ่นโต
ก็จะได้เป็นแผ่นวุ้นที่อยู่พื้นผิวของถังหมักจะหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน
ก้อนวุ้นดิบตัวนั้นแหละครับเกิดจากการผลิตเส้นใยเส้นใยตัวนี้เหมือนกับที่เรารับประทานผัก
ก่อนจะนำไปตัดเป็นขนาดพอดีคำ
หลังจากนั้นเรามาทำการล้างแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ
และนำไปผสมกับน้ำผลไม้ที่รออยู่
อันนั้นเป็นลายผลิตชุดผสมน้ำผลไม้ผสมน้ำเสร็จแล้วก็ส่งวุ้นมะพร้าวที่เราบดแล้วเราต้มแล้วเนี่ยวิ่งมาตามท่อครับลงมาผสมก็ไปผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์แล้วก็ส่งลงไปห้องบรรจุเพื่อบรรจุลงขวดในห้องบรรจุเนี่ยเราจะเป็นห้องที่ควบคุมความดันมีการกรองฝุ่นป้องกันการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ก่อนการติดฉลาก เนี่ยเราก็จะมีการส่องไฟดูสิ่งแปลกปลอมเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าทุกขวดไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลุดไป
ก่อนจะบรรจุแพ็คลงในกล่อง
ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการเอาลังมาบรรจุบนพาเลทเราใช้ robot ในการบรรจุ
สำหรับคนที่จะกินวุ้นมะพร้าวสบายใจได้กับเส้นใยที่ได้พบ แต่ต้องตระหนัก สอง เรื่อง คือมาตรฐานความปลอดภัย
ดูฉลากผลิตภัณฑ์ค่ะว่าจะต้องมี อย
เราก็ดูที่ฉลากก่อนมีเครื่องหมายอย.ไหมแล้วก็เลือกโรงงานที่ได้รับรับรองระบบคุณภาพ
ถ้าเสียมันก็จะมีลักษณะของกลิ่นบูดหรือว่ามีเชื้อราส่วนใหญ่จะเสียจากเชื้อราค่ะถ้าเป็นตัววุ้นมะพร้าว
และคุณค่าทางโภชนาการ
วุ้นมะพร้าวมีองค์ประกอบของน้ำถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มีใยอาหาร หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เป็นใยอาหารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถย่อยได้ดังนั้นก็จะมีประโยชน์ต่อระบบขับถ่ายแต่ว่าในการเลือกรับประทานเราอาจจะต้องพิจารณาองค์ประกอบเช่นถ้าอยู่ในเครื่องดื่มมีน้ำตาลสูงหรือเปล่ามีโซเดียมเยอะไหมก็จะเป็นตัวที่ช่วยเราในการตัดสินใจ
แต่สรุปแล้วคลิปที่แชร์เตือนให้ระวังวุ้นมะพร้าวทำจากกระดาษหรือพลาสติกนี่เป็นยังไงครับ
คลิปนี้ไม่จริงค่ะไม่ควรแชร์ต่อเป็นอย่างยิ่งค่ะ
น้ำผลไม้ที่แชร์ในคลิปเนี่ยยืนยันได้เลยว่าเราไม่ได้ผลิตมาจากกระดาษหรือพลาสติกเราผลิตมาจากวุ้นมะพร้าวที่ผ่านการหมักโดยธรรมชาติดังนั้นให้ช่วยลบคลิปหรือว่าอย่าแชร์ต่อไปครับขอบคุณครับ
การแชร์เตือนด้วยความหวังดีแต่ขาดการตรวจสอบข้อเท็จจริงอาจยิ่งส่งผลกระทบเสียหายเกินคาดคิดได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะส่งต่อ สืบหาต้นตอ วิเคราะห์ที่มา ตรวจสอบเนื้อหา ถ้าชัวร์ก็แชร์สิครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม